สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้เจอกับเราสองคนแบบนี้นะฮะ ที ซี แบม แล้วก็ ที ซี หลิงครับในรายการ
ใช่แล้วค่ะ
Sawasdee Thailand ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครับ
ใช่แล้วเราก็จะอยู่อย่างนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวและเรื่องราวที่ up to date มาก ๆ นะคะ และทันกระแสโลกสุด ๆ แน่นอนในหนึ่งชั่วโมงเต็ม เพราะฉะนั้นอยู่กับเรานะอยู่กับลิงแล้วก็อยู่กับแบมในชั่วโมงนี้และรับรองว่าคุณจะได้อะไรดี ๆ กลับไปแน่นอนค่ะ
แน่นอนครับ โอ้โห บรรยากาศดีไหมตอนนี้คริสต์มาสใกล้จะมาถึงแล้วนะฮะ
Jingle bell jingle bell นี่
นี ก็มีเสียง
่
background เป็น Jingle Bell ด้วยนะฮะรวมถึงต้นคริสต์มาสซ้ายขวาเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้โหบรรยากาศดีเหลือเกินรวมถึงวันนี้เนี่ยอากาศก็ดีมากๆคือรู้สึกเหมือนอยู่เมืองนอกอ่ะ
ใช่ อืม
ต้องเมาส์หน่อยนะฮะวันนี้ก็ได้ไปเมกะบางนากับครอบครัวนะฮะแล้วก็นั่งอยู่ด้านนอกอ่ะปกติแล้วจะเดินในห้างเพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันร้อนมากนะฮะแค่ออกไปก็แบบแตกต่างแล้วนี่พอเดินออกจากห้างรู้สึกไม่แตกต่างเลยอ่ะ
คือ แล้วเป็นไงบ้าง อืม ค่ะ อ่า อืม
คือเย็นมากๆนะฮะ
ใช่แล้ว จริง ๆ อากาศมันค่อนข้าง ถ้าอากาศเย็นน่ะมันสดชื่นกว่าเปิดแอร์อีก
ครับ
เราสามารถแบบไปนั่งชิลข้างนอกได้อย่างวันนี้ก็ไปเมกะบางนาใช่ไหมมันก็จะมีร้าน่ชิลๆมากมาย
ใช่ ใช
และรวมถึงตอนนี้ถ้าสังเกตดูดีๆในกรุงเทพมหานครของเรามีหลายที่มากๆที่เขาเปิดให้คุณไปนั่งชิลกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน ก็อย่าแต่เอออยู่แต่ในบ้านละกัน หรือว่าอยู่แต่ในห้างลองออกมาเดินข้างนอก เดินสวนสาธารณะก็ได้เพราะช่วงนี้อากาศดีมากๆ วันนี้ฟ้าใสมาก
ใช่ครับ ควรจะไม่รู้เรียกว่าอะไรแบบ embrace it อ่ะ
ๆใช่ embrace คือกอดอะคือแบบ
ควรจะ
เขาเรียกว่าอะไรสัมผัส
ใช้โอกาสนี้ให้คุ้มอ่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มากันบ่อยๆนะฮะอากาศเย็นๆแบบนี้ในประเทศไทย
ใช่ แล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะหายเย็นอาทิตย์หน้าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะคะเอายังไงก็ตามอย่าลืมติดตามรายการเรารวมถึง follow ใน Instagram แล้วก็ใน Facebook ของเราด้วย Travel Channel Thailand นั่นเอง ส่วนเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่รู้จักช่องเรา ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์กันด้วย
ใช่ครับของรางวัลของเราวันนี้นะฮะเช่นเคยครับท้ายรายการเราแจกกันเหมือนเดิมนะฮะวันนี้แจกหมอนนะฮะจาก ที โอ ที นั่นเอง
ว้าว
รวมถึงพวงกุญแจ จากสิงคโปร์นะฮะเพราะว่า ทีมงานของเราเนี่ยจาก Travel Channel Thailand เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ได้ขึ้นครูซไปที่สิงคโปร์ด้วยนะฮะ
ครูซมันคือเรือลำใหญ่ ๆ เป็นเรือสำราญ
เรือสำราญนะฮะใหญ่เบ้อเร่อเลย
นั่นเองที่เราต้องไปขึ้นที่สิงคโปร์
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ล่องไปตามประเทศต่างๆ
ถูกต้องครับซึ่งพี่โปรดิวเซอร์สุดหล่อของเรานะฮะพี่แตงเขาก็ได้ซื้อพวงกุญแจจากสิงคโปร์มาเลยครับใครที่อยากได้นะฮะก็โทรเข้ามาได้ครับศูนย์
นั่นเอง โอเค
สอง หนึ่ง หก เจ็ดสามหนึ่งเก้าสาม
สามหนึ่งเก้าสาม
ตอนท้ายรายการนะฮะสังเกตได้ว่าเราสองคนตอนนี้เสียงอาจจะแบบว่า
เออ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
<laughs> ไม่สบายกันทั้งคู่เลย
ถูก
คุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะฮะทานน้ำให้เยอะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
ใช่ เออหรือว่าอีกทิปหนึ่งคือถ้าจะประหยัดไฟด้วยดูแลสุขภาพด้วยคือปิดแอร์นอน
ใช่
แล้วเปิดหน้าต่างซะ
แน่นอนครับเพราะว่าอารมณ์ก็ดีเหลือเกินแต่บางทีเนี่ยอาจจะหนาวกว่าตอนเปิดแอร์ด้วยซ้ำนะฮะก็อย่าลืมห่มผ้าห่มกันด้วยแม่
นะคะ ใช่แล้ว
take care ดูแลกันอย่างดีเลยนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยเรามาอัปเดตข่าวสารก่อนนะครับในสวัสดีหน้าหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ หน้าหนึ่งค่ะ
ช่วงสวัสดีหน้าหนึ่งเรื่องใหญ่ข่าวใหม่ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยัง
อ่ามามาดูข่าวแรกกันดีกว่า ถ้าพูดถึงคนรวยเนี่ยเราอาจจะพูดเอ่อเราอาจจะนึกถึงคนอยู่แค่ไม่กี่ประเทศ
ครับ
ประเทศหนึ่งน่าจะเป็นตะวันออกกลาง
ตะวันออกอ่าแน่นอน
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะสสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่าเมืองหลวงของเขา จริงๆไม่ใช่เมืองหลวงเป็นเมืองใหญ่ของเขานั่นคือดูไบนั่นเอง
ดูไบ
วันนี้หลิงมีภาพมาฝากเป็นภาพรถรถ sports car ที่ไม่ได้อยู่ริมถนนหรืออยู่ที่ shopping center หรืออย่างใดแต่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่เป็น American University of Dubai นั่นเองอยู่ที่ดูไบแล้วรถทั้งหมดเนี้ยก็นักศึกษาคนนี้เขาก็ไปถ่ายมาเองนะคะ
นี่คืออยู่ในมหาลัยแปลว่านักศึกษาเนี่ยนะเป็นคนขับเนี่ยนะฮะ
อยู่ในมหาลัย ใช่แล้วเป็นรถที่นักศึกษาขับมาเรียน
คุณพูดจริงปะเนี่ย คันนี้นี่ผมบอกเลยนะผมรู้ราคาอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านนะคันนี้
เท่าไหร่ เออ อันนี้
ล้านบาทนะฮะ
แล้วรูปที่เราเห็นนะ มันก็จะมีไม่ว่าจะเป็น Rolls Royce อย่างงี้ Ferrari
โอ้โห
Aston Martin
โอ้โห
เพราะฉะนั้นแต่ละคันมันไม่ใช่แค่รถหรูอะแต่มันเป็นซูเปอร์คาร์ไปแล้ว มันจะเป็น luxury car หรือรถที่คนส่วนใหญ่อะหาซื้อไม่ได้นะคะ ก็คือต้องมีเงินมากๆอะนึกออกไหมถ้าจะตัดสินใจจากรถที่พวกเขาขับอะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนี้
ครับ
คงเป็นนักศึกษาที่รวยที่สุดในโลกแน่ๆเนี่ย Rolls Royce เนอะคันหนึ่งนี่ไม่รู้กี่สิบล้าน
เออ
เออภาพเหล่านี้นะคะเป็นฝีมือการถ่ายของนักศึกษารายหนึ่งที่ต้องการแสดงเห็นถึงความฟุ้งเฟ้อ
ครับ
ของเหล่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยนี้ ซึ่งคนถ่ายเนี่ยก็เรียนอยู่ที่นี่ด้วยนะแล้วเขาเผยว่ารถที่นักศึกษาที่นี่ขับมาเรียนเป็นอะไรที่น่าหัวเราะเยาะมากๆ เพราะว่าถ้าผมคือเขาเป็นคนแคนาดาใช่ไหมถ้าผมกลับไปแคนาดารถที่ผมขับอยู่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นรถหรูหราแต่พอมาจอดอยู่ที่นี่ป่าป่ามันกลายเป็นรถที่แบบธรรมดาแล้วก็เบสิกมากๆ
หรูหราคือต้องระดับซุปเปอร์คาร์เท่านั้นน่ะถ้ามาที่เนี่ยนะโอ้โห
ใช่ คือรถเขาอาจจะแพงแล้ว แต่ว่าเฮ้ยไม่ไม่แบบกลายเป็นรถถูกไปเลยอะไรเงี้ย
ครับ
เออเมื่ออยู่แบบในมหาลัยนี้
ครับ
แล้วรูปทั้งหมดเนี่ยเขาใช้เวลาถ่ายแค่สองวันเองนะ
สองวันก็เก็บครบหมดแล้ว
ใช่ ใช่ และถ่ายทำไมรู้ไหมไม่ได้ไปถ่ายตามแบบเอ่อที่นั่นที่นี่นะ
โอ้โห
ถ่ายจากจุดเดียวแค่นั้นเออมาจากจุดเดียว
เออคือสองวันก็มันมันมีมาให้ถ่ายเรื่อยๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้อาจจะเป็นลานจอดรถกลางของมหาลัย
โอ้โห
เราก็ไปตระเวนถ่ายกันมานะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเหล่านี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเสี้ยวเล็กๆ เท่านั้นที่เขาเอามาโชว์ เพราะจริงๆมันมีมากกว่านี้อีกที่เขาไม่ได้เอามาด้วย เออแล้วนักศึกษา
คิดดูเออ
นักศึกษาอายุเท่าไหร่รู้ป่ะ อายุแบบประมาณประมาณแบบ
ก็ยี่สิบกว่ายี่สิบสิบแปด
สิบแปดถึงยี่สิบสี่
นั่นน่ะสิฮะคือเพิ่งได้ใบขับขี่อ่ะ
อืม ใช่
แล้วก็มาขับรถแพงๆแล้วนะฮะคิดดูนี่เด็กขับอย่างนี้พ่อแม่จะขับยังไงนะฮะยี่ห้อไหนราคาเท่าไหร่นะฮะ
ถูกต้อง เออ เออ และแม้แต่ในประเทศดูไบเองก็ถือว่าจะเวอร์ไปด้วยซะด้วยซ้ำเอาจริงๆถ้าเราเห็นเพราะว่าเราเห็นซูเปอร์คาร์ส่วนใหญ่บางทีอาจจะจอดอยู่บนเอาวันนั้นไปดูไบมาก็เห็นมีซูเปอร์คาร์อย่างเงี้ยจอดอยู่หน้าโรงแรมเรือใบ ซึ่งเป็นโรงแรมโรงแรมห้าดาว
ครับ
แล้วก็มีแต่คนแบบรวยๆหรือว่าคนที่แบบใช้ชีวิตหรูหราอยู่แล้ว แต่นี่คือมหาลัยแล้วก็มีรถอย่างเงี้ยจอดเต็มลานจอดรถไปหมด อ้าวย้ำอีกทีมหาลัยอันเนี้ยชื่อ American University of Dubai เป็นมหาลัยเอกชนนั่นเอง
ครับ
นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมถึงมีแต่แบบเฮ้ยซุปเปอร์คาร์มาจอดอยู่ มหาลัยนี้เพิ่งตั้งเองนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และเขาเปิดสอนตั้งแต่เด็กที่ระดับต่ำต่ำกว่าปริญญาตรี แล้วก็ระดับปริญญาตรีนั่นเอง แล้วก็มีใบรับรองการศึกษาจากตะวันออกกลางให้ด้วย เพราะฉะนั้นคนขับอาจจะเป็นหนึ่งอาจจะเป็นลูกหลานของดูไบก็ได้
โอ้โห
หรือว่าอาจจะเป็นคนอเมริกันก็ได้
ครับ
เพราะมันเป็น international university เป็นมหาลัยอินเตอร์นั่นเองที่คนแบบใครก็ได้ที่มีเงินน่ะไปเรียนได้
เออ สุดยอดจริงๆจริงๆแล้วผมอะเคยได้ยินมุกอันหนึ่งเกี่ยวกับเกี่ยวกับความรวยของของคนดูไบเนี่ยแหละ
อ่า คือ
เกี่ยวกับว่าเป็นเด็กสัญชาติดูไบเนี่ยนะฮะที่ถูกส่งไปเรียนในต่างชาติเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็เขาบอกโทรกลับหาพ่อพ่ออยู่ดูไบบอกเฮ้ยอายเหลือเกินอ่ะพ่อไอเนี่ยขับรถแบบเฟอร์รารี่หรือรถหรูอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นเขานั่งรถไฟไปเรียนอ่ะ
อืม เออ
รู้สึกแบบไม่ไม่แบบ ไม่เข้ากับสังคมเลยอ่ะอย่างเงี้ยใช่ไหมพ่อก็เลยอ๋อโอเคไม่เป็นไรลูกโทรกลับมาอีกทีวันรุ่งขึ้นนะฮะบอกว่าโอนเงินไปในบัญชีเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไม่ดีเลย อ่า
เพื่อให้ซื้อรถไฟ
เฮ้ย นี่เรื่องจริง
เอออันนี้เป็นมุกอันนี้เป็นมุก
เฮ้ย
<laughs> คือพอคุยกับพ่อพ่อนึกว่าคนอื่นเขาซื้อเขามีรถไฟกันแบบว่าส่วนตัวไงไม่ใช่ลูกหมายถึงว่าคือเป็น
อ๋อ เออ
public transportation นะฮะคือคือไปกับคนอื่นเขาเนี่ยแหละ
อืม เป็นประเทศที่มีรถหรูหราเยอะจริงๆนะคะ หรือว่าเพื่อนหรืออีกคนนึงก็เป็นคนตะวันออกกลางเหมือนกันคือพอเขาไปอยู่อังกฤษปั๊บเนี่ยเขาไม่สามารถแบบอยู่ได้ด้วยตัวเอง
<laughs> ครับ
เพราะว่าซักผ้าไม่เป็น รีดผ้าไม่เป็น ทำกับข้าวไม่เป็น แล้วต้องให้แบบคนอื่นมาทำให้อะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งการที่ปล่อยลูกหรือว่าถ้าเป็นลูกคนรวยเป็นต้นนะ แล้วไปปล่อยอยู่กลางแบบนี้ให้ใช้ชีวิตอยู่เอง เป็นอะไรที่ดีนะอันนี้ฝากถึงคนไทยด้วยก็ได้
ครับ
หรือว่าอยากจะฝึกลูกให้โตขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ปล่อยไปเลย ไปใช้ชีวิตไปโตเองที่เมืองนอกให้ฝึกแบบฝึกว่าแบบเฮ้ยหยอดเหรียญซักผ้าเองรีดผ้าเองทำกับข้าวเองเป็นยังไงเพราะคนเรามันต้องมีแบบ
ใช่ จริงครับ
skill มีทักษะในการเอาตัวรอดถูกไหม
ใช่ครับถูกต้องครับแต่ว่าก็ก็ต้องเริ่มจากการปลูกฝังให้ดีก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็แบบเอ้ยตัดหางปล่อยวัดไปเลยอย่างเงี้ย
เออ ใช่ เออแล้วให้แต่เงินอันนี้ก็ไม่ถูก
ใช่อันนี้ก็อาจจะเสียคนได้นะครับนี่ข่าว่แรกผ่านไปนะฮะเกี่ยวกับความรวยของประเทศดูไบนั่นเองครับมาข่าวต่อไปครับจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยยิ่งในยุคใหม่แบบนี้ที่มีนวัตกรรมมีครีมทาผิวมีการศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ใช อืม อืม
สังเกตไหมว่า แม่กับลูกเนี้ยบางคนไอ้ยบางทีเวลาเห็นเดินตามท้องถนนเฮ้ยนี่แม่ลูกเหรอเนี่ย
ใช่
ทำไมแม่สาวขนาดนี้
หลายคนใช่เวลาดู Facebook เพื่อนหลายคนรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าสรุปเป็นแม่ลูก <laughs> เออใช
เออหรือเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ โอ้ที่จีนเขาก็สังเกตแบบนี้แหละครับเขาก็เลยจัดการประกวดนะฮะภาพถ่ายระหว่างแม่กับลูกครับเพื่อเฟ้นหานะฮะคุณแม่ที่ดูดีที่สุดในประเทศจีนนะฮะกำลังเป็นที่ฮือฮามาก
่ อืม เฮ้ย ไม่จริงลูกสาวคือคนไหน
ๆคนลูกสาวคือคนซ้ายแน่นอน
ไม่ใช่หรอกว่าแม่คนซ้าย
เหรอไม่รู้อ่ะดูไม่ออกเห็นไหมบอกแล้วโอ้โหเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์นะครับเพราะว่าแม่ลูกบางคู่เนี่ยที่บอกแยกไม่ออกนะฮะเขาก็เลยจัดการประกวดภาพถ่าย
เอ อ เฮ้ ย
ชื่อว่า Hot Mom นะฮะขึ้นโดยทางเว็บไซต์ชื่อว่าเว่ยโป๋นะฮะเป็นสังคมออนไลน์คล้ายๆกับ
อืม
Twitter นี่แหละมีคู่แม่ลูกจำนวนมากนะฮะสนใจส่งรูปเข้ามาประกวดครับเพื่อชิงตำแหน่ง
ค่ะ
Hot Mom นะฮะอย่างที่เห็นอยู่ในรูปลองเดากันขำๆก็ได้เดี๋ยวเราจะเอารูปมาให้ดูเยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วลองเลือกดูว่าคนซ้ายหรือคนขวานะฮะ
อืม ค่ะ
นะฮะเพื่อที่จะหาแม่ที่ดูดีที่สุดในประเทศจีนนี่แหละครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะรูปบางรูปเนี่ยที่ส่งมาเห็นป่ะเอ้ยอันนี้ชัดเจน
เพราะเพราะลูกเด็กมาก
อันนี้ ลูกเด็กมากนะไม่แฟร์แต่ว่าคุณแม่ก็สาวมากจริงๆ
คุณแม่ยังสาว
โอ้โหนี่ดิ
เฮ้ยเปรี้ยวอ่ะ
ดูไม่ออกเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนแต่ละภาพเนี่ยก็อาจจะมีการ Photoshop นิดหน่อยนะฮะเพื่อลบเอ่อเรื่องตีนกาหรืออะไรอย่างนี้บ้างนะฮะแต่ว่า
อืมใส่แว่นดำนิดนึ
เออแต่ยังไงก็ตามเนี่ย
ง
ก็โอ้โห
สวยมากจริงๆอ่ะ
กระชากไวจริงๆ
ค่ะ อืม
<laughs> จริงไหมดูคนนี้สิ
เออ ไม่เนี่ยเป็นเป็นการเป็นบทเรียนให้รู้ว่าเป็นคุณแม่แล้วควรเป็นคุณแม่ยังสาว
อ่า
สมมุตินะมีลูกแล้วพาลูกไปโรงเรียนก็แบบเฮ้ยคงภูมิใจเนอะป้าแม่แม่ชมแม่แม่คนอื่นนะชมตัวเองว่าโอ๊ยเป็นคุณแม่สาวจังเลยสวยจังเลยคงแบบรู้สึกดีเพราะฉะนั้นเริ่มจากการดูแลตัวเองค่ะ
ครับ ใช
อย่าอย่าอาศัลยกรรมมันจะเป็น
่
choice นึงแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือออกกำลังกายนอนให้เพียงพอกินน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะ
ใช่ ศัลยกรรมเนี่ยก็แค่เป็นการดูแลตัวเองจากภายนอกให้ดูดีจากภายนอกจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลตัวเองจากภายในนะฮะและให้มัน
ๆอืม ใช่ อืมหรือหลิงนะ
reflect ออกมาจากภายนอก
ใช่ใช่หรือหลิงแนะนำเลยเล่นโยคะก็ได้ใครที่รู้สึกว่าไม่ชอบกีฬาแบบเร็วๆอะไรเงี้ยเพราะหลิงก็เล่นโยคะเล่นแล้วมันดีทั้งกล้ามเนื้อโดยเฉพาะถ้าเรานะเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราโตขึ้นอายุเยอะขึ้นไปเรื่อยๆปั๊บเราจะไม่มีเรื่องแบบปวดหลังปวดขาอันนี้หลิง confirm ไม่ต้องไปนวดบ่อยๆแน่นอ่น
นี นะฮะจริงๆแล้วผมเมื่อวานก็เพิ่งไปเล่นกีฬาเร็วๆมา
เออ
wakeboard
เป็นไงบ้างเจ็บตรงนี้ใช่
เมื่อยมากเลยเนี่ย ใช่
wakeboard จะปวดตรงนี้
แต่โยคะนี่ก็ปวดเหมือนกันใช่ไหมฮะเห็นว่าเป็นอะไรช้าๆนะฮะแต่ก็ได้ยืดเส้นยืดสาย
อ่าปวด แต่มันแรกๆไงมันจะยืดยืดหยุ่นแรกๆมันจะปวดนิดนึงแรกๆแต่พอคุณผ่านอาทิตย์หนึ่งที่แบบทรมานไปแล้วคุณจะแบบเฮ้ยสบายเลยอะ
ใช่ครับ
อื
สุดยอดจริงๆอ่ะก็นี่แหละฮะก็เป็นสองข่าวนะฮะที่เรามาอัปเดตกันในสวัสดีหน้าหนึ่งครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันก่อนนะฮะช่วงหน้าช่วง
ม ค่ะ
Up to Date เรามีอะไรเจ๋งๆมาอัปเดตกันแน่นอนจะเป็นเรื่องอะไรต้องคอยติดตามในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ใช่แล้ว ค่ะ